แล้วนั่นแหละฮะเราก็จะไล่เก็บของพวกเนี้ยฮะไปเรื่อยๆแล้วกันฮะซึ่งผมน่าจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะฮะในการเคลียร์ไอ้เจ้าโอ้อย่าไปมองนะ Enderman จ้ะนั่นแหละฮะอ้าวโอ้โหตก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 
Do it sometime. On the button. Can't you do it sometime? Push it into
1 2 3ฮึชอบฮัชาบชูบชูบชูบตายซะเถอะเออนั่นแหละฮะนั่นแหละอันแน่ แน่ตายซะเถอะโอเค โอ้ย monster มันจะเยอะไปไหนครับเนี่ย
Do it sometime. On the button. Can't you do it sometime? Push it into
อย่างที่บอกฮะเอาสีเขียวมาตกแต่งนะฮะมันจะเป็นการ
Do it sometime. On the button. Can't you do it sometime? Push it into